เพื่อนบอยครับ เป็นเพื่อนบอยเนี่ยตามหลังอยู่ หนึ่งประตูต่อสี่ครับก็เรียกว่าแหมครึ่งเวลาแรกเนี่ยเกือบจะ โดนนำสี่ศูนย์ด้วยซ้ำครับแต่ว่ามาได้ประตูในช่วงถือว่าช่วงท้ายเกมครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสี่ครับ บาสคืนมาสวยมอนลูกนี้ยิงฉลับออกข้างครับ ตูมย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบวก ฝาสั้นๆออกมาแบงค์ ขยับไปเองครับแบงค์ยิงยัดมาไม่ผ่าน เอาแล้วไปเตะชนกันเองโอ้โหแม่จังหวะนี้ ดูว่าไปเตะชนกันเองครับทางด้านสมาคมรักธรรมครับเกือบแล้วครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับ เพชร ให้ยาวมาจับบอลไม่ค่อยดีครับแล้วเตะฉลับออกข้างครับ ได้ไปลูกทุ่มมาด้านขวาครับเพื่อนบอย ต้อมยัดเข้ามาออฟพลิกได้ครับ ฝากสั้นๆออกมาต้อม ไปตั้งกันใหม่ครับบวก ให้สวยตรงกลางมอนเอาแล้วจังหวะบอลลั่นไปนิดนึงยังได้อยู่แบงค์ยิงยัดมาแล้วก็โอ้โหลงตัวปัดทิ้งได้ มาแล้วบอลต้องจังหวะนี้รอจังหวะนานมันเอาแล้วโอ้โหบาสไม่ยิงจังหวะแรกครับ โอ้โหนี่จะต้องบอกว่าต้องบอกว่าคู่เท้าอาจจะไม่ใช่เท้าถนัดครับ
บวกกล้าเล่นเลยน้อง
ใช่
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
ด่ากลับมาได้ ยิงชันแหลบแล้วจะสวนกลับกับเพื่อนบอยไอมอน วนหลบมาจังหวะนี้ทางซ้ายแบงค์ หลบกลับมา ให้ตรงกลางมอนแตะยาวเกินไปครับลูกนี้ดักกลับมาได้ครับสมาคมธรรม ฝากสั้นๆครับบอล แก้ไขกันสวยครับเพชร ย้อนกลับมา สู่โอ้โหเปิดมาสวยแล้วตอนนี้เพชรรอเพื่อนเติมอยู่จังหวะสุดท้ายแย่ทิ้งออกหลังไปครับ โอ้เตะแล้วทำหลุดออกหลังไปเองด้วยเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ให้มาตอนนี้ชันแลบนิดนึง แล้วบังสวยบอลแต่ว่าหายฟาวไปก่อนแล้วครับ พยายามจะฝืนใหม่แล้วสักครู่ ล็อกหลบมาจังหวะนี้ออกข้างไปแล้วครับ
ออฟเล่นตัวลุกอ่ะ มอนมอนมอนเล่นตัวต่ำก็ได้ครับออฟเล่นตัวลุกออฟเดินสร้างเล่นตัวลุกเลย
ให้ขนาดเส้นมาสวยออฟ โดนลุมสองคนแล้วจังหวะนี้ฟาวครับมาจากด้านหลังครับ
ออฟต้องเดินเล่นตัวลุกแล้วออฟ
มาแล้วมาดูฟรีคิกทางด้านซ้ายครับของเพื่อนบอยครับ
น้องใส่เลยมั่นใจใส่เข้าไปเลย
ออฟคนเดียวครับวิ่งมายิงยัดโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ทิ้งยาวขึ้นมาไม่มีใครแล้วตอนนี้อ้าวเตะฉลับออกข้างครับ อย่างได้ไปลูกทุ่มมาด้านซ้ายครับสำหรับ เพื่อนบอยแบงค์ยัดเข้ามาสวยออฟจับบอลแรกไม่ค่อยดีครับตอนนี้จะดักกลับมาสมาคมพระคำ บอล ดึงจังหวะหลอกแล้วจังหวะนี้ฟาวไปแล้วครับ อ่าแล้วฟรีคิกของทางด้านสมาคมรักธรรมครับอยู่ที่บอลเนี่ยเป็นเติ้ลครับ น่าจะยิงหรือเปล่าครับเท้าหนักอีกคนครับ เติ้ล ยิงจัดโอ้โหนี่ครับอ่านี่ครับยิงสวยสดงดงามแล้วเป็นแฮตทริกไปเลยครับเติ้ลครับอ่าประตูนี้ผมกิบเลยครับยิงมากลางประตูแต่ว่า เรียกว่าความแรงเนี่ย มีครับยิงหายเลยครับประตูนี้ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ทอมออฟ
เล่นครับเล่นเล่นเล่นบอลดูแฮนด์
โบด ให้ออกมาทางซ้ายแบงค์เบิ้ลจังหวะเดียวสวยบาส แล้วแม่เนี่ยไปเสียจังหวะบาสเสียบอลกลับมาสมาคมธรรมนุ้ยเปลี่ยนแกนมา ดีออกมาได้ครับ ขึ้นมาทางขวาครับ ตูมย้อนกลับมา กลับมาตั้งกันใหม่ครับ นุ้ยจับไม่ดีแล้วจะสวนกลับพี่ม่อนนะรับซ้ายมีขวามีให้ทางซ้ายครับแบงค์ ไปต่อได้สุดเส้นแล้วยิงโอ้โหแม่ปัดทิ้งครับ ยังได้อยู่ครับต้อมโอ้โหแม่เลี้ยงบอลลูกนี้ออกข้างไปแล้วครับ เปลี่ยนไม่ดีครับตอนนี้แบงค์ พี่ม่อน เก็บมาได้ครับตรงกลางครับแทงออกมาสั้นๆทางขวาครับ เปิดยัดมาก็ไม่มีใครครับจังหวะนี้ โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับด้านข้างสนามมีขยับแล้วครับ เพื่อนบอยนี่ถอดต้อมออกแล้วส่งเซนลงมาครับตอนนี้ส่วนทางด้านสมาคมวัฒนธรรมครับถอดบอลออก ส่งเอาเต้ยลงไปครับ เข้าให้ไม่ดีแบงค์ลงลงจริงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ เออลงมาแล้วดูว่าตอนนี้ไป ถือจะข้ามฟากแล้วดูครับจ่ายบอลให้ดีไปจ่ายบอลให้ทางด้านเพื่อนบอยแบงค์ยิงลูกนี้ไม่เหลือ เป็นสองประตูต่อห้าแล้วครับ ถอดนุ้ยออกแล้วส่งเอาตู่ลงมาตอนนี้ ทุ่มไกลขนาดเส้นมาตอนนี้เซนบังครับ ออกด้านข้างเป็นบอลทุ่มเล่นเร็วเลยครับ บาสกระโดดโอ้ไม่ดีครับตอนนี้ ตู่ให้ขนาดเส้นมาเต้ย ทำชิงต่อมาทางขวามีเพื่อนรออยู่เต้ยยัดคืนมาทีเปิดไม่ผ่าน เพชร โดนลุมสองคน ยังได้อยู่แต่ที่มาอารับออฟตัดสวนกลับกับเพื่อนบอย มอน คืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาเซนจับบอลแรกไม่ค่อยดีครับกระดกทิ้งออกมายังได้อยู่ว่าสมาคมวัฒนธรรม จังหวะสุดท้ายให้ตัดหลังมาสวยปาดด้านขวาเพชร โอ้ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบเองครับ เปิดไม่ผ่านครับเอาแล้วโดนดักกลับมา ไปเข้าด้านหลังครับลูกนี้ฝาเอาไว้แล้วตอนสามตาวุฒิสินครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเล่นไป ไหนแดนสามลูกเอง
หาฟรีคิกผ่านโค้งมาไม่ผ่านแบงค์ เอาออฟจับบอลแรกไม่ค่อยดีครับ กลับไปตั้งกันใหม่บอยเบิ้ลจังหวะเดียวสู่ ไหลออกมาทางขวาเพชร ให้โอ้โหแล้วยิง แม่จังหวะนี้ดูครับผู้สาตูออกมาครับ โอ้โห
กูยืมเงินเขามาจ่ายค่า
ใช่มามอน บาสแปะจังหวะเดียวขึ้นทางซ้ายครับแบงค์ ให้ไม่ผ่านเราไม่ออกด้วยครับสบายไปเก็บกลับมาอ้าวแล้วเปิดชันแลบลูกนี้ อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับทางด้านสมาคมรักธรรม ย้อนกลับมาบอยเพชร ตู ฟาวไปแล้วครับมา ย้อนกลับมา ให้ไม่ผ่านเราจะสวนกลับม่อนจับบอลยาวไปนิดนึง บังแล้วพลิกมาได้ตรงนี้
เล่นครับได้เปรียบเล่นเลย
ให้ไม่ถึงครับ ไปสุดเส้นแล้วหักเอ้า บวกโอ้โหตอนนี้ เออดูแล้ว พยายามจะไปงัดออกมาไม่ได้โดนผิดเหลี่ยมไปหน่อยครับบวก
ส้มเดินเร็วส้มเดินเร็วส้มเดินเร็วครับ
บาส ให้ย้อนหลังมาโอ้โหจับบอลไม่ดีครับตอนนี้เราจะขอเปลี่ยนตัวสำหรับทางด้าน ให้ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ตูมยัดเข้าในมาแบงค์ ออฟยิงไม่ตรงกรอบเลยครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามครับ เอาคอลิสลงมาครับตอนนี้สำหรับสมาคมรักธรรม โอ้แล้วฝาแล้วแม่จังหวะนี้ เล่นเร็วเลยครับตั้งบอลมาม่อน แบงค์คืนทางซ้ายมาแล้วยิงยัดโอ้โหติดเซฟนิดเดียวครับแม่จังหวะนี้ปลายมือครับ เซนข้ามฝ้าออกมาทางซ้ายครับแบงค์ ไปทางแคบแล้วเปิดยัดมาโอ้โหเตะทิ้งอีกทีนึงครับสมาคมรักธรรม บางออกข้างไปเป็นลูกทุ่มครับของทางด้านเพื่อนบอย เอาลุกเล่นเร็วมาไม่ดีจังหวะนี้เต้ยหลุดขึ้นมาทางขวาครับ รอเพื่อนเติมอยู่เต้ยให้มาไปคนละทางครับ แล้วดักกลับมาเพื่อนบอยเอาครับแบงค์ มอน เปลี่ยนการออกมาทางขวาครับเซนจับบอลเกือบออกครับจังหวะนี้โอ้แล้วไปคืนมาไม่ดีครับดักกลับมาได้ครับสมาคมรักธรรมยิงไกลเลยครับเพชรไม่ตรงกรอบครับ มอนจ่ายยัดมาสวยครับ ออฟ ล็อกไม่ผ่าน ชี้ออกมาเต้ยกระตุกจังหวะเดียวทางขวาเพชรทันหรือเปล่าครับไม่ทันครับ เปิดยาวมา เอายังได้อยู่ครับบาสเก็บลงมาทางขวาครับดูตอนนี้ แต่เราให้มาสับเด้งๆยิงเรียบร้อยครับแบงค์ครับโอ้โหนี่ครับยืนอยู่เสาสองคนเดียวครับ โอ้ไล่มาเป็นสองสามประตูต่อหกครับ เหลืออีกประมาณหกนาทีเศษๆต้องการอีกสามประตูครับสำหรับทางด้านเพื่อนบอย หาทางขวาบาสรออยู่มอนจังหวะนี้ โอ้โหยิงไม่ตรงกรอบครับพยายามยิงไกลครับจังหวะสุดท้ายไม่ตรงครับเป็นตั้งแต่จังหวะประตูขึ้นมาเท่านั้นครับสำหรับสมาคมรักธรรม ทิ้งบอลยาวมาเพชร พักอกลงลูกนี้ถึงก่อนครับ ดักกลับมาได้ครับ ให้ออกมาขามชิงและแบงค์จังหวะท้ายเกี่ยวมาไม่ได้ครับจังหวะสอง ยิงซ้ำอีกทีหนึ่งครับไม่ผ่านครับ เอาแล้วบอลกระดอนมามอนมงเช็ดได้จังหวะนี้ยังถึงก่อนดูครับมงเก็บกลับมาเพื่อนบอยทางขวาแบงค์ จะไปทางแคบง่ายเกินไปครับ มอน เอาแล้วลุยมาแล้ววันนี้ยิงโอ้โห super save อีกครับรู้
เจ็บเปล่าโปอ่ะโปเจ็บแล้ว
ผู้สาประตูเจ็บครับ ดูก่อนครับ
ไป
เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ เตะมุมมาทางซ้ายครับยัดมาเสาแรกเราลูกนี้ก็ยังได้เป็นเตะมุมอีกทีครับ เปิดยัดอีกทีหนึ่งมงทิ้งออกมาได้ครับจังหวะสอง เตะผ่าออกมาทางขวาสวยครับ ไบ มอน ยิงติดบล็อกออกข้างครับยังไปลูกพุ่มครับพุ่มยัดเข้าในมาเซนจังหวะแรกไม่ค่อยดีให้ตรงกลางสวยครับ อ่าแล้วสกัดทิ้งลูกนี้ เต้ย โต้ครับอ่าจังหวะนี้ไม่โดนบอลครับออฟ
ยายลูกชีวิตเปล่าอ่ะ เต็มเลย
ดูเพื่อนนิดหนึ่งครับ เอาน้ำให้เพื่อนนิดหนึ่งครับ
บอลไปโดนง่ายสี่ลูกเองก็เหนื่อย ต้องอีกคนด้วยเนี่ย เก้านาที บอลไปโดนง่ายสี่ลูกอยู่ให้จะไปไล่ไง ยิงแล้วยังไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้โหนี่ไม่รู้จะยิงยังไงเลยเนี่ย เออ ตามจริงสี่สี่ลูกแบบที่เราไม่เสียฟรีคิกเนี่ยเขายิงแสกเข้าไปเลย
ยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
เองดูสภาพมันเอออย่างเงี้ยก็เหนื่อย โบปฏิกิริยาช้าเองก็เหนื่อยแล้ว
ตั้งเตะเล่นสั้นครับ ออฟเบิร์นยาวมาสวยด้วยครับแบงค์อาเก็บบอลลงมาจังหวะแรกไม่ค่อยดีเปิดยัดไส้มาตรงกลาง จังหวะสุดท้ายยังเก็บกลับมาเพชรให้ไม่ดีครับเซนดักได้ยิงโอ้โหโดนไม่ดีครับม่อน โอ้ไปเตะมุมครับตอนนี้ ผู้ตัดสินให้เป็น corner kick ทางด้านซ้ายครับสำหรับเพื่อนบอย เปิดยัดเข้าในมาอ้าวเราได้ครับประตูนี้ สี่ประตูต่อหกครับอ่าเหลืออีกสองนาที เวลาจริงยังไม่รวมช่วงทดเจ็บครับ เหลืออีกสองนาทีขอสองประตูครับสำหรับเพื่อนบอย เอาแล้วไม่แน่เหมือนกันครับช่วงทดเวลาเนี่ยมีอยู่แล้วครับหยุดเกมบ่อยเหลือเกิน แต่ก็ต้องดูผู้ตัดสินครับว่าจะให้ทดกี่นาทีครับแต่ว่าเอาแล้วหลุดขึ้นมาต่อเขาทำดีด โอ้ยใช้มือลูกนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับเรียกมาเลยครับ
บอลยังเปลี่ยน
เตี้ยโดนใบเหลืองไปครับแม่ไปใช้มือนอกกรอบเขตโทษครับ
เองจะให้มันพลิกออกมาทำไมอะถามหน่อย ไอ้เหี้ยบอลเขาไม่ได้ยิงเขาจะยิงได้ไงวะ
เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของสมาคมรักธรรมครับ เอาวิ่งมาชิปโอ้โหเล่นยากครับ มอน ฝากออกมาทางซ้ายครับ ไป แบงค์ ยังได้อยู่เปิดยัดมาเอาแล้วยิงโอ้เซนเอ้าจังหวะสองอีกทีหนึ่งติดเซฟผู้รักษาประตูเป็นเตะมุมทางด้านขวาครับ โอ้โหเซนจังหวะนี้เตะไม่ดีครับจังหวะแรกครับโอ้ถ้าดีๆมีโอกาสเลยครับ เปิดยัดมาเอ้ารถบอลขนาดสุดท้าย ออกหลังไปแล้วครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ทิ้งบอลยาวมาลูกนี้มงเช็ดแล้วก็ชนเสา ว่าดูว่าจังหวะสุดท้าย มอน ไม่มีตัวมาเอาบอลต้องไปเองครับเปิดยัดมาโอ้ต้องมงทิ้งครับตอนนี้ไปเตะมุมทางด้านขวาของเพื่อนบอยครับ แบงค์ โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ เวลาจริงหมดแล้วแล้วตอนนี้ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ถึงบอลยาวขึ้นมาลูกนี้รับเข้าซองครับเตี้ย เราเล่นเร็วมาครับ มอน จะลุยไปไม่ผ่านครับโต้กลับมาสมาคมวัฒนธรรม สามสี่ คนครับบอล ไปเอามาทางซ้ายเต้ย ไม่ดีแล้วดูว่าจังหวะนี้จะสวนกลับ บาสต่อส้นมาม่อนแทงทางซ้ายก็ย้อนหลังไปอีกครับ ตูมยัดเข้ามา เติ้ลกระดกลูกนี้ ฟาวไปก่อนแล้วครับตอนนี้ เปิดฉลับแล้วก็เอาลูกนี้มายังหม่งทิ้งออกหลังไปได้ครับ เป็นได้เป็นเตะมุมมาด้านขวาครับเล่นเร็วแล้วเพื่อนบอย ให้แล้วไปต่อตอนนี้เปิดยัดมาก็ยังไม่ผ่านครับ
เปิด จบแล้ว
แล้วไม่เสมอก็เอเวอร์ตันชนะ
ศูนย์ศูนย์เหรอ
มันอะไรจะมอจอขนาดนี้
เปลี่ยนข้ามมาโอ้โหแรงครับจังหวะสุดท้าย เปิดหลุดออกไปเองครับ เซน โอ้แล้วลื่นล้มมาเองจังหวะนี้ ดักกลับมาได้ครับสมาคมรักธรรมให้ไม่ผ่านครับ ไปได้ครับ เพชร โอ้โหยิงจังหวะนี้ปัดได้ครับ ยังได้เป็นเตะมุมโยนคอไปเสาสองโอ้โหแรงเกินไปครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมจริงๆครับในคู่สุดท้ายประจำวันอาทิตย์นี้ครับ ก็ยังไงจังหวะกระทบกระทั่งกันในเกมก็หลังจบเกมครับเดินมาขอโทษกันครับ นี่ครับจังหวะกระทบกระทั่ง